ทำไมทหารบกไทยถึงต้องระวังกัมพูชาใช้กระสุนแบบนี้ และกระสุนแบบ amphibian แบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ ซึ่งกระสุนตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า mu5tj นะครับ เป็นกระสุนที่ผลิตโดยมหามิตรแท้ของไทย อินโดนีเซียนั่นเอง โดยจากข้อมูลในเว็บระบุว่ากัมพูชามีการใช้งานอาวุธรุ่นนี้จากมหามิตรแท้ของไทยอินโดนีเซียนะครับก็คืออาวุธรุ่นพินแดด SS2 นั่นเองใช้ขนาดกระสุน 5.56 นะครับ โดยปืนตระกูลพินแดดจะมีหลายเวอร์ชั่น แต่มีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่คาดว่ากัมพูชาน่าจะซื้อไปใช้ก็คือ SS Amphibian นะครับ และอย่าลืมนะครับว่าปืนพินแดด SS เนี่ยนะครับจะมีเวอร์ชั่นหนึ่งที่เป็น bullpup ที่มีลักษณะคล้ายกับปืนของรัสเซียที่เป็นปืนยิงใต้น้ำและยิงบนพื้นดินได้นะครับ โดยจากเว็บระบุว่าอาวุธพินแดดเนี่ยนะครับถูกพัฒนาขึ้นโดยใช้ M16A2 เป็นต้นแบบ แต่มีการใช้ศูนย์เล็งหน้าแบบ AK ซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าบริเวณส่วนกลางเนี่ยจะมาเหมือนกับ M16 นะครับบริเวณที่เล็งตรงนี้นะครับแต่ศูนย์หน้าจะเป็นแบบ AK โดยจะมีอาวุธรุ่นหนึ่งของรัสเซียนะครับชื่อว่าปืนสะเทินน้ำสะเทินบกแบบ ADS จะเห็นได้เลยว่าจะมีลักษณะคล้ายกับต้นแบบของอินโดนีเซียที่กล่าวไปสักครู่นะครับโดยอาวุธรุ่นนี้จะใช้กระสุนที่สามารถยิงบนพื้นดินและยิงในน้ำได้นั่นเองนะครับเป็นอาวุธที่ถือว่าดีมากๆของรัสเซียนะครับเป็นปืน ADS นั่นเอง เป็นอาวุธที่น่าจัดมากๆเลยนะครับโดยจากข้อมูลระบุว่ากระสุนสะเทินน้ำสะเทินบกที่อินโดนีเซียพัฒนาขึ้นมาเองเนี่ยนะครับจะยิงใต้น้ำได้ประมาณ 10 เมตร ขึ้นอยู่กับความลึกอีกที แต่ถ้าทำการยิงบนบกนะครับจะทำการยิงได้ไกลประมาณ 200 เมตร เรียกได้ว่าอาวุธรุ่นนี้เนี่ยนะครับกระสุนแบบนี้กัมพูชาอาจมีการใช้งาน เพราะมีการสั่งซื้ออาวุธจากอินโดนีเซีย ปืนพินแดดนั่นเองนะครับคาดว่าอาจใช้งานในทหารบกบางหน่วยและทหารเรือนั่นเอง ซึ่งทหารบกไทยก็ต้องระวังเพราะกระสุนแบบนี้เป็นกระสุนที่อินโดนีเซียผลิตขึ้นมาเองนะครับสามารถยิงได้ทั้งบนบกและในน้ำอีกด้วย เป็นแบบ 5.56 นั่นเอง และจะเห็นได้เลยนะครับว่าอุตสาหกรรมพัฒนาอาวุธของอินโดนีเซียเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับและนี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมทหารบกไทยถึงต้องระวังอาวุธรุ่นนี้ที่กัมพูชาอาจมีการใช้งานนั่นเอง ซึ่งคาดว่าน่าจะมีนะครับ